Hello, my name is Rashid Pingpa. My nickname Boat. I am Guide Scout of Student กศน.อำเภอบ้านโคก I like to recommend attraction ด่านภูดู In which of Western to visit ภูดู The gateway to หลวงพระบาง is the slogan of the Pudu checkpoint in บ้านโคก District, Uttaradit. Post with today in addition to being one of the gateway to หลวงพระบาง The world electric city, the Lao PDR Pudu is also another gateway to Vientiane, capital of the Lao PDR. Village interesting Mr. Corner far away not บ้านโคก Thank you. เดี๋ยวผมจะพาไปชมตลาดการค้าแดนไทยลาวภูดูนะครับ ตามผมมาเลยนะครับ นี่ก็คือตลาดการค้าไทยลาวช่องทางภูดูนะครับ เป็นตลาดสินค้าซึ่งขายทุกวันเสาร์โดยคนไทยและคนลาวครับจำหน่ายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและลาวนะครับ แต่ขณะนี้สถานการณ์โควิด-19 ซึ่งทำให้ปิดตลาดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดโรคระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อมีการเปิดด่านภูดู ขอให้ทุกท่านมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ สโลแกนบ้านโคก ไม่หนาวไม่ไกลไม่ใช่บ้านโคกครับ สวยที่สุดครับ